สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะ วันนี้หนิงก็พาเอาเรือออกนะคะเนาะ พาเอาเรือออกไปเที่ยวชมเกาะนะคะเนาะ นี่จ้า วันนี้เราก็เอาเรือใหญ่ออกนะคะเนาะ นี่ เดี๋ยวหนิงจะรีวิวเรือลำนี้ให้ดูนะคะเนาะ เรือลำนี้ก็จะสะดวกสบายนะคะ เป็นเรือบ้านนะคะเนาะ นู่นจ้า กัปตันส่วนตัวนะคะ เป็นเรือบ้านจ้า นี่เนาะ วันนี้หนิงก็จะพาเอาเรือออกไปเที่ยวเกาะนะคะเนาะ นี่ซึ่งหนิงกับสามีก็มีเรือสองลำนะคะเนาะ ก็จะมีลำใหญ่กับลำเล็กนะคะเนาะ ก็จะใช้งานแตกต่างกันนะคะเนาะ ก็เรือลำเล็กก็เราก็เอาไปตกปลาเอาไปอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ เราจะใช้งานตามลักษณะของเรือนะคะเนาะ นี่จ้า นี่ก็หนิงก็ต้องขับเรือเป็นนะคะเนาะ ก็คือเวลาเราไปไหนมาไหนอย่างนี้นะคะ ถ้าสามีต้องการเข้าห้องน้ำหรือต้องการอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนกันขับนะคะเนาะ ก็คือหนิงก็ต้องขับเป็นนะคะเนาะ นี่จ้า หนิงก็ขับเรือนะคะ ให้สามีไปทำธุระทำอะไรเนาะ ก็คือเราจำเป็นต้องขับเป็นนะคะเนาะ ก็คือเพราะว่าถ้าเราไปทะเลด้วยกันอย่างเงี้ย มันก็จะต้องช่วยกันนะคะเนาะ การมีเรือเนาะ มันต้องช่วยกัน มันต้องแบบว่าบางเวลาเราก็ต้องสับเปลี่ยนกันขับนะคะเนาะ นี่จ้า ซึ่งแถบนี้ก็จะขับเร็วไม่ได้ เพราะว่ามันมีหินเยอะนะคะ แถวนี้เนาะ หนิงก็ต้องหัดขับให้เป็นนะคะเนาะ นี่จ้า คือการเดินเรือคือเราเป็นดีกว่าเราไม่เป็นนะคะเนาะ ก็คือบางทีเราก็จะได้ช่วยกันนะคะเนาะ คือเราเป็น เราขับเป็นอะดีกว่าเราขับไม่เป็นนะคะเนาะ ซึ่งที่นี่ถ้าเป็นแบบว่าสามีภรรยากันอย่างนี้นะคะ ถ้าไปด้วยกันอย่างนี้ เขาก็จะหัดให้ภรรยาเป็นด้วยนะคะเนาะ นี่จ้ะ ที่นี่เขาจะเรียนรู้อะไรที่แบบว่า คือมันต้องเป็นนะคะเนาะ นี่จ้ะ ก็คือบางครั้งสามีก็อยากพักผ่อนรีแลกซ์ผ่อนคลายอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนนะคะเนาะ เปลี่ยนกันขับนะคะซึ่งการขับเรือมันจะแตกต่างกับการขับรถมากเลยนะคะเนาะ เพราะว่าการขับรถนี่มันง่ายนะคะ เราแบบว่า control พวงมาลัยได้ง่ายนะคะแต่การขับเรือน่ะ เหมือนกับว่า ถ้าวันไหนลมแรงเนี่ยเราจะบังคับเรือได้ยากมากเลยนะคะเนาะ แล้วแบบว่ามัน ไอ้นี่เนาะใบพัดใบบังคับมันอยู่ใต้น้ำนะคะเนาะมันก็จะมีลมนะคะเนาะก็คือคลื่นใต้น้ำอะไรอย่างนี้นะคะก็คือ เราต้องเรียนรู้ กับการที่แบบว่าทิศทางลมด้วยนะคะเนาะเราจะได้หมุนพวงมาลัยถูกอย่างนี้นะคะเนาะก็คือการขับเรือนี่พวงมาลัยเขาจะแบบว่า สำหรับหนิงหนิงว่ามันยากกว่าขับเรือเยอะมันยากกว่าขับรถเยอะนะคะเนาะ แต่ว่าเราก็หัดขับไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า มันต้องขับแบบว่ายังไงล่ะทะเลบางทีมันก็มีหินนะคะเนาะคือข้างล่างมันจะมีหินนะคะเราก็ต้องไปตามทางนะคะเนาะ ถามว่าขับยากไหม ก็ยากเป็นบางวันนะคะถ้าวันไหนลมแรงวันนั้นเราก็จะ control เรือยากหน่อยนะคะแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถนะคะแต่ถามว่าแตกต่างกับขับรถไหมแตกต่างกันจ้ะ แตกต่างกับขับรถนะคะขับเรือเพราะว่า ขับเรือพวงมาลัยน่ะ มันจะแบบว่ายังไงล่ะคลื่นใต้น้ำเนาะก็คือถ้าวันไหนลมแรงน่ะ มันจะแบบว่า หมุนพวงมาลัยแบบว่า หาแบบว่าไอ้นี่มากเลยนะคะเนาะก็คือ มันแตกต่างกันนะคะแล้วก็ ที่ฟินแลนด์ลมจะแรงลมจะแรงคือจะมีลมตลอดเลยนะคะเนาะก็คือ ถ้าวันไหนไม่มีลมวันนั้นขับง่ายขับง่ายมากนะคะเนาะแต่ว่าถ้าวันไหนมีลมนะมันจะมีคลื่นใต้น้ำเนาะแล้วมันจะพัดใบพัดของเรานะคะที่ว่า มัน control มันควบคุม การเดินเรือนะคะเนาะ มันก็จะยากนิดนึงถ้าวันไหนมีลมนะคะเนาะนี่จ้าเรือลำนี้ก็จะสบายสบายนะคะเนาะ นี่เราก็ เดินเรือออกเรือแล้วก็อันนี้นะคะเรือลำนี้มันจะเป็นเรือบ้านนะคะเราจะมีทุกอย่างมีผ้าห่มมีที่นอนมี เหมือนบ้านลำหนึ่งนะคะคือเรามีทุกอย่างเหมือนบ้านลำหนึ่งเนาะ นี่จ้าเราก็จะกินขนมรีแลกพักผ่อนไปด้วยนะคะดื่มอะไรดื่มน้ำดื่มอะไรอย่างนี้นะคะก็คือ ถ้าหนาวก็เอาผ้าห่มมาห่มนะคะก็คือ มันมีทุกอย่างนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าหนิงจะรีวิวให้ดู ภายในเรือทั้งหมดเลยนะคะเนาะว่าห้องนอนในเรือเขาเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างนี้นะคะเนาะนี่จ้ะก็คือ จะรีแลกซ์จะผ่อนคลายนะคะหนิงก็นอนไปด้วยกินขนมไปด้วยนะคะเนาะก็คือ ก็คือรีแลกซ์กันไปเรื่อยๆนะคะก็สบายๆนะคะเนาะ แล้วก็ไอ้นี่นะคะเรือลำนี้พวกหนิงเปลี่ยนใหม่นะคะเนาะ คือปีที่แล้วพวกหนิงก็มีเรือแต่ลำเล็กกว่านี้นะคะก็เป็นเรือบ้านเหมือนกันนะคะ เรือนอนเรือบ้านเหมือนกันนะคะปีที่แล้วเราออกเรือ ไปเที่ยวตามเกาะต่างๆนะคะคือค่ำไหนเราก็นอนนั่นนะคะ ก็คือหนิงก็ไปเป็นเดือนเลยนะคะเนาะก็คือใช้ชีวิตอยู่ในเรือเป็นเดือนเลยนะคะเนาะก็คือ ถามว่าใช้ชีวิตสะดวกสบายไหมก็สะดวกสบายนะคะเพราะว่าในเรือเรามีทุกอย่างแล้วที่สำคัญเรือที่นี่เขาจะมีเครื่องทำความอุ่น นะคะเนาะคือเรือลำนี้น่ะเวลากลางคืนมาเราก็จะเปิดเครื่องทำความอุ่นเพื่อนอนนะคะเพราะว่าที่ฟินแลนด์อากาศมันเย็นนะคะเนาะก็คือต่อให้หน้าร้อนกลางคืนฟินแลนด์มันก็หนาวนะคะเนาะก็จะมีเครื่องทำความอุ่นเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะเนาะก็คือ เราก็ได้อาบน้ำอุ่นนะคะเนาะก็คือ ในห้องน้ำในเรือเขาก็จะมีที่ให้เราอาบน้ำนะคะเนาะก็คือเราก็ได้อาบน้ำอุ่นนะคะเนาะก็คือ เรือลำนี้ก็จะสามารถทำน้ำอุ่น ให้เราได้อาบน้ำอุ่นได้ใช้น้ำอุ่นได้นะคะเนาะ แล้วก็มีเครื่องทำความอุ่นนะคะเนาะเราก็ นอนในเรือสบายๆนะคะซึ่งหนิงกับสามีชอบมากเลยนะคะคือการออกไปเที่ยวแบบว่า ไอ้นี่นะคะคือไปนอนเป็นเดือนนะคะเพราะว่าสามีหนิงแกทำงานแล้วถ้ามีแกมีวันหยุดแกก็มีวันหยุดเป็นเดือนเกือบ2 เดือนเลยนะคะเนาะก็คือเราก็จะได้มีเวลานะคะเนาะ มีเวลาไปเที่ยวนะคะเนาะ ก็คือหนิงกับสามีก็ไปแบบนี้นะคะเนาะก็คือไปกันเรื่อยๆนะคะก็คือค่ำไหนเราก็นอนนั่นนะคะค่ำไหนแต่สามีก็จะมีแบบว่ามี plan นะคะคือเราต้องมี plan ในสมองนะคะว่า เราจะไปที่ไหน แล้วคืนนี้เราจะไปนอนเกาะไหนอย่างนี้นะคะเนาะ ก็คือ เราต้องมี plan ว่าเราจะไปไหนแล้วคืนนี้เราจะไปถึงเกาะไหนนอนที่เกาะไหนคืนต่อไปเราจะไปนอนที่เกาะไหน อะไรอย่างนี้นะคะซึ่งเกาะในประเทศฟินแลนด์นะคะเขาจะมีที่พักเรือให้เรานะคะคือจะเป็นท่าเรือเนาะที่จอดเรือให้เราแล้วก็เขาก็จะมีตรงที่ปิ้งย่างให้เราอะไรอย่างนี้นะคะคือแต่ละเกาะเราก็ดูตามเน็ตเอานะคะเนาะ ว่าเกาะไหนเขามีอะไรให้เรานะคะเนาะคือที่ปิ้งย่างมีที่ชมวิวมีอะไรอย่างนี้นะคะก็จะมีต่างๆนะคะเนาะก็คือ เราไปเป็นเดือนเลยนะคะปีที่แล้วเนาะปีนี้ ยังไม่มีเวลาที่จะได้ไปนะคะเนาะเดี๋ยวถ้ามีเวลาได้ไปหนิงก็จะถ่ายรีวิวให้ดูนะคะเนาะก็คือ นี่แหละจ้ะพวกหนิงก็ไปกันแบบนี้แหละจ้ะก็คือ ถ้าหนิงเหนื่อยหนิงก็นอนนะคะเนาะ เหนื่อยก็นอนก็อะไรอย่างนี้นะคะเนาะก็จะชิลๆนะคะเนาะนี่แหละจ้ะหิวก็กินเหนื่อยก็นอนอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ ก็คือคุยกันไปเรื่อยๆนะคะเนาะ นี่จ้าก็อันนี้นะคะ นี่เนาะเราก็ ใช้ชีวิตแบบชิลๆนะคะเนาะ ช่วงหน้าร้อนก็เก็บเห็ดเก็บผลไม้นะคะเนาะก็คือ มันเป็นอะไรที่หนิงชอบนะคะเนาะคือชีวิตสามีหนิงก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะแบบว่าชิลๆสบายๆนะคะแต่ชีวิตของหนิงนะหนิงชอบป่านะคะเนาะหนิงชอบเข้าป่านะคะเนาะ นี่ก็คือ เก็บเห็ดเก็บผลไม้คือหนิงชอบมากนะคะคือมันเป็นความชอบส่วนตัวนะคะเนาะ นี่จ้าถึงเวลาพักผ่อนเราก็พักผ่อนชิลๆกันนะคะเนาะ นี่จ้าก็ไปเรื่อยๆนะคะเนาะเราก็ไป ตามเกาะนั้นเกาะนี้นะคะเนาะมันก็ได้ชมธรรมชาติ มันก็ได้รีแลกซ์นะคะเนาะเพราะว่า ใช้ชีวิตที่นี่น่ะ หน้าหนาวมาแล้วก็ไปเล่นสกีนะคะเนาะหน้าร้อนมาแล้วก็เอาเรือออกนะคะเนาะถามว่ามีความสุขไหมมีความสุขมากนะคะเนาะ ก็คือวิถีชีวิตเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนาะ บางทีเราก็ มีโมเมนต์ที่แบบว่า ยังไงล่ะ ชิลๆนะคะเนาะบางทีเราก็มีโมเมนต์แบบว่าเก็บเห็ดอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งทุกอย่างมันรวมตัวกันแล้วมันโอเคนะคะสำหรับหนิงเนาะ นี่จ้านี่แหละค่ะคือ ชีวิตหนิงเนาะก็มาอยู่ฟินแลนด์นะคะเนาะก็ มาอยู่แบบว่าก็ใช้ชีวิตชิลๆนะคะก็ ถามว่าลำบากไหมก็สำหรับหนิงหนิงไม่ก็ไม่ได้ลำบากนะคะเพราะว่า เก็บผลไม้เก็บเห็ดคือหนิงทำได้นะคะเนาะหนิงก็ทำนะคะเนาะถ้าหนิงทำอะไรไม่ได้หนิงก็ไม่ทำนะคะคือส่วนนี้เราทำได้เนาะเราก็ทำ เนาะ ดีกว่าปล่อยเวลาว่างๆนะคะเนาะ นี่จ้าก็ ไปเรื่อยๆนะคะคือสามีก็จะชอบ เรือนะคะเนาะ คือเขาเป็นกัปตันเนาะเขาก็จะชอบเรือนะคะเรา ก็ให้ความสุข กับทั้งสองฝ่ายนะคะเนาะคือเขาชอบสิ่งนี้เราก็ซื้อสิ่งนี้อะไรอย่างนี้นะคะหนิงชอบเข้าป่าแกก็ไม่ได้ห้ามนะคะแกก็ให้หนิงเข้าป่าเนาะซึ่งการขับเรือนะคะ สำคัญมากนะคะต้องดูแผนที่เป็นนะคะเนาะ คือใช่ทุกคนสามารถขับเรือได้นะคะแต่ถ้าจะขับออกไปแบบว่าไปนอนเกาะนั้นเกาะนี้ ไปนอนไปแบบเป็นเดือนอย่างนี้ต้องเก่งทางน้ำด้วยนะคะเนาะต้องเก่งทางแผนที่เก่งทางน้ำด้วยนะคะเนาะ ก็คือ ตรงนี้น่ะคือพวกกัปตันเขาก็คือไม่มีปัญหาอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเขาเรียนมา เกี่ยวกับพวกนี้ก็คือเขาจะรู้จัก แผนที่นะคะเนาะซึ่งเรือแต่ละลำนะคะ ไม่ใช่ว่าจะใช้แค่แผนที่ในโทรศัพท์ในแอป แล้วจะเป๊ะๆนะคะ คือในเรือแต่ละลำเราต้องซื้อแผนที่นะคะ ซื้อแผนที่ใหญ่ติดเรือเลยนะคะเนาะเพราะว่าแผนที่ใหญ่มันจะเป็นอะไรที่บอกได้แม่นยำมากที่สุดนะคะเนาะเผื่อเราหลงทางหลงอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ ก็คือการเดินเรือก็ ไม่ต่างจากการเข้าป่านะคะเนาะก็คือแบบว่า ถ้าเราไปไม่ถูกเราก็คือไปไม่ถูกนะคะเนาะ ก็คือเรือก็ อยู่กลางทะเลเนาะ ถามว่าถ้าไม่เก่ง เรื่อง อะไรอะแผนที่เรื่องอะไรอย่างนี้จริงมันก็ไปยากนะคะเนาะ นี่จ้ะซึ่ง พวกหนิงก็ สามีแกก็ เรียนมาด้านนี้อยู่แล้วนะคะเนาะแกก็เป็นกัปตันอยู่แล้วเนาะเราก็แบบว่า ชิลๆนะคะก็คือไปไหนมาไหนเราก็ไปได้เนาะ ไปได้แบบชิลๆนะคะเนาะก็คือ ไปเป็นเดือนแล้วก็นอนตามเกาะต่างๆแล้วก็ สามารถกลับบ้านได้ สบายๆนะคะซึ่งการเดินเรือมันก็จะเดินช้ากว่า เดินรถนะคะเนาะ นี่จ้าถามว่าเรือมันวิ่งเร็วได้ไหมมันวิ่งเร็วได้แต่ว่ายังไงยังไงมันก็ช้ากว่ารถนะคะเนาะเพราะ มันต้องใช้เวลาเนาะนี่จ้านี่ก็จะเป็น ไอ้นี่เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าหนิงจะรีวิวข้างในเรือให้ดูหมดเลยนะคะห้องนอนห้องน้ำห้อง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคลิปนี้ก็ มารีวิวให้ดูนิดนึงก่อนนะคะเนาะนี่จ้าถ้าใครชอบก็ ติดตามนะคะติดตามชมคลิปหน้านะคะเนาะเดี๋ยวหนิงจะรีวิวเรือลำนี้ทั้งหมดเลยให้ดูนะคะเนาะนี่ตอนนี้เราไปเกาะกันจ้านี่แถวบ้านหนิงก็จะเป็นเกาะเป็นเกาะแบบนี้นะคะเนาะเราก็จะไปนอนตามเกาะต่างๆเนาะ